ครับผมก็สวัสดีตอนเช้ากับอากาศยังหนาวเย็นเหมือนเดิมนะครับผม เมื่อคืนลืมดูไลน์คุณพ่อคุณพ่อเดินทางปลอดภัยนะครับผมคุณพ่อครับคุณพ่อก็เดินทางผ่านเส้นทางสายบ้านผมอยู่เป็นประจำเลยช่วงนี้ เดี๋ยวมาดูชมชุดนี้กันนะครับผมอันนี้จะเป็นเหลืองโกลเด้นจิกาด้านะ เดี๋ยวนี้นี่ น่าจะเป็นอรุณรัตน์นะไม่ค่อยแน่ใจนะ ตัวนี้จำชื่อไม่ได้หรอกบานนานแล้ว ดอกแข็งสวยดีนะตัวนี้ อันนี้จะเป็นอ่าไม้สีส้มนะแก้มส้มนะอันนี้เป็นแก้มส้มดอกซ้อน ต้นก็โอเคนะสวยสวยสมบูรณ์ดีชุดชุดนี้สี่ต้น สี่ร้อยห้าสิบบาทรวมส่งสี่ร้อยห้าสิบบาทรวมส่งแต่ว่าผมจะแถมต้นนี้ให้ไปด้วยอันนี้กิ่งที่เล็กเพราะว่าตอนเอากิ่งมาเสียบกิ่งจะเล็กแล้วก็ อันนี้ไม้ไม่ได้ให้ปุ๋ย ไม่ได้ขยายสายพันธุ์ไม่ได้ขยายกิ่งอะไรเบา โอ้ยวุ่นวายลูกทั้งสอง ดอกสวยดีนะดอกสวยดีนะอันนี้เป็นดอกสองชั้นนะดอกหวานๆดีนะเห็นไหมดอกหวานๆที่สวยเลยตัวนี้นี่ อันนี้ไม้ปรับปรุงดอกนะทำขึ้นมาต้นหนึ่งก็ขายเลยไม่เอาไว้หรอก อันนี้แถมไม่ได้ขายแถม แถมไปกับชุดนี้แหละนะ ได้ทั้งหมดห้าต้นสี่ร้อยห้าสิบบาทในชุดนี้ครับผม หนาวไหมลูก หนาวเนาะ ไอ้เปาไปไหนอย่าไปไล่น้อง ชอบไล่ไล่หยอกไม่ใช่ไล่อะไรหรอกไล่หยอก จะเล่นไอ้นั่นมันไม่อยากเล่นด้วยไอ้นี่มันตัวใหญ่ ตัวโตกว่าเขาก็ไม่อยากเล่นด้วยไอ้เปาไม่อยากเล่นด้วย ก็มาเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านด้วยขอบคุณที่มาเยี่ยมชมครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ